สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire กันอีกครั้งนะครับ เอ่อวันนี้เรามากันใน map เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มาในโหมดสองหนึ่งนะผม แต่ว่าวันนี้เรามากันใน เอ่อคอนเทนต์ ไม่จับปืนนะครับผมไม่จับปืน ไม่จับระเบิด ไม่จับอาวุธ ไม่จับอะไรเลยนะผมแต่ว่า ผมไม่ใช่แฮกซอลิกนะผมไม่ใช่แอนดรูว์การ์ฟิลด์นะผม เราจะไม่ไปช่วยเหลือคนนะครับแต่ว่า เราจะมาในคอนเทนต์ขับรถไล่เหยียบคนนะครับผม คอนเทนต์ที่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรามากๆเลย ไม่ต้องหาปืนไงไม่ต้องวุ่นเวอร์ หาแค่ยาพอ นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้วหนึ่งคัน sport car อยู่ตรงนั้นหนึ่งคันแล้วผมขอวิ่งหายาสักครู่ ไหนวงต่อไปจะไปไหน บอกพ่อสิลูก ใกล้ๆเลย จัดไป อืม เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยค่ะใช่ป่าวมันลองอยู่ป่าวะ เออ รถรถ เดี๋ยวขอสูตรก่อน สูตรยาเข้าไป ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยาทาหมอชิดแก้ฟิดแก้ฝี เออตรงนั้นมีเอาไว้ก่อน เราขอ โอเค อืมความเร็วระดับนี้ ตาย ยังไงก็ตาย มีอะไรอะ เฮ้ยเผื่อมีหมวก ทรงหมวกสามให้เรา เรามาแจกของคนกัน ดีกว่าอืม อืม รับไปหมดเพื่อนอยากได้อะไรเก็บเก็บกันไป เราต้องการแค่ยา กับอันนี้นิดหน่อย เอ่ม โอเค พวกนายอยากได้อะไรก็เก็บเก็บกันไปแล้วกันนะ เราไปละ เราจะได้ทำตามคอนเทนต์ไหมเนี่ย รอบที่แล้วไอ้นั่นก็ไม่ได้เล่นไอ้อะไรนะ ไอ้ ปืนพก พกคู่ หาไม่เจอสักที เอิ่มเฮ้ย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 ผมใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์แล้วผมก็เลี้ยวกลับมาชนไปเลย
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์
กระเด็นไปนู่นเลย ชนซ้ำเฮ้ยหายตัวได้คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ เอาเอาวนอืมเฉียวอันนี้เขาเรียกเฉียวอันนี้ไม่เรียกชนอันนี้เรียกเฉียว อันนี้เรียกเฉียว ไลบี โคตร โคตรใจร้ายเลย โคตรแบบใจดำอ่ะผมเป็นคนใจดำใช่ไหม เฮ้ยอย่ามาขวางทาง อืมอย่ามาขวางทาง <laughs> อย่ามาขวางทาง อืมอย่ามาขวางทาง <laughs> ไหนมีอะไรบ้างมียาไหมเรา <laughs> เราอยากได้ยา เฮ้ยเสียงอะไรวะ มีเสียงอะไรวะ อ๋อคือเสียงตัวละครเราพูด ช่างมาแล้วกัน เราไปหาเหยื่ออะไรต่อไปดีกว่าเอ้ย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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็นแต่ผมวนก่อนนะผมวนก่อนมันมันต้องอยากรู้อยากเห็นกับเราแน่ๆผมว่า มันต้องอยากรู้อยากเห็น มันจะต้องเดินลงมา ตาม step ตาม step ตาม step อืมบี้เลยบี้ แล้วใส่เกียร์ แตกแตกดีนะมันเป็น bot หรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ไม่งั้นมันยิงเราตายไปแล้วงั้นมันยิงเราตายไปแล้วมันน่าจะเป็น bot มันน่าจะเป็น bot มันน่าจะเป็น bot <laughs> ลงมานี่อืม อี อีนี่ลงมานี่คิดจะเบี้ยวนี่เหรอเนี่ยวิธีการทวงหนี้เออไก่ละไป ว่าเรา โดนอยู่ไหนวะ ด่านนี้ไม่มีโดนนะ เป็นนั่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 นไกลๆนั่นไกลๆนั่นไกลๆนั่น ไกลๆนั่นทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์ทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์แบบไม่ไว้ชีวิตอือร้อยยี่สิบห้า damage ไม่ตายได้ไงวะผมชนปิวขนาดนั้น วนกลับไปด้วยความแค้นวนกลับมาด้วยความแค้นแตกไปเลย ล้มไปตรงนู้นเดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน อืม ดูทุกอย่างที่มีหาเม หาเม อุ้ย
Triple kill.
เออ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 ใครใครใคร ใครอยู่ไหนลูกอีเห็ดสดใครยิงจากข้างหลัง อยู่ไหน ไหนวะผมได้ยินเสียงผมมองไม่เห็นว่ะ ภาพมันอืมมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังลูกอีเห็ดสดมันอยู่ข้างหลัง วนกลับไปก่อน ไหนไหน จอดรอเลยจอดดูเลย ผมมองไม่เห็นนะคุณผู้ชม ตรงไหนวะ มันยิงผมจากตรงไหนวะบ้านเหรอบ้านหลังนี้แน่ๆเลย ช่างมันเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันหลุดออกมาเมื่อไหร่ก่อน เฮ้ย มันยิงจากไหนมองไม่เห็น ตาผมเป็นอะไรวะโอ้โหมันวิ่งมาถึงนี่แล้วจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมหืมยิงไม่โดนอ่ะยิงยิงชนไม่โดนเหมือนกันไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้เราจะหลอกมันเราเราจะหลอกมันว่าเราจะไป เราจะหลอกมันว่าเราจะไปแล้วเราจะไปวนรถกลับมาเรารู้ตำแหน่งมาแล้ว ผมรู้ตำแหน่งคุณละคุณผู้ชายครับ คุณผู้ชายครับ ได้เวลาไปสวรรค์ คุณผู้ชาย หายหัวไปไหนละ นี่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 มันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันกวนตีนมันกวนตีนมันกวนตีนมันหลบมุมมันหลบมุม คุณผู้ชมเห็นเสือ เสือชีต้าที่เขาซุ่มรอเหยื่อในสารคดีไหม เนี่ยแบบเนี้ยเลย แบบนี้เลย จะทนไม่ไหวอะนะเสือชีต้าจะทนไม่ไหวอะนะ เอาจังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ที่เหยื่อวิ่งออกจากจุด safe zone เสือชีต้าก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขย้ำเข้าที่ คอหอยเข้าให้คอหอยเข้าให้ รถติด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 ขับรถต่อ อ่าอ่ะเดินมาอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเออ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 ถอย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 ผมติดอะไรผมติดอะไรไอ้รถเกมนี้มันขับยาก ขับเย็นเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา รถเกมนี้มันขับยากขับเย็น ถอยหลังหาเลยถอยหลัง ไม่ได้ผมจะผิดคอนเทนต์ไม่ได้ผมจะต้องขับรถชนมัน จะวิ่งไปไหนยิงแล้ววิ่งหนีเหรอ ยิงแล้ววิ่งหนีเหรอ ไอไอบอทมันจะวิ่งไปไหนโอ้ เกมรถนี่มันเกมรถนี้มันขับรถยากจังวะ เออ เออข้างหลังก็มีข้างหลังนู้นก็มีข้างหลังข้างหลังไกลๆข้างหลังไกลๆเราไปเอาข้างหลังก่อนก็ได้เราเออเราปล่อยหมอนี่ไปก่อนปล่อยหมอนี่ไปก่อน รำคาญแล้วเกินมันรู้เหลี่ยมมันรู้เหลี่ยมมันรู้เหลี่ยมไปก่อนเลยตัวหนึ่งแต่เองโดนแน่ไอ้เสื้อขาวเองเหลี่ยมดีมานานแล้วเองเหลี่ยมเหลี่ยมดีมานานแล้วเหลี่ยมดีกูมานานแล้วเหลี่ยมดีกูมานานแล้วโอ้โหแล้วโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ
Quadra kill.
ไปตายซะ
Dominating.
ผู้ชมครับนัวเนียตรงนี้ตรงนี้นัวเนียทีมข่าวของเราเมื่อกี้เห็น jump shot แวบๆโอ้โหแล้วร่วงไปก่อนหนึ่งตัวผม
Unstoppable.
ด้วยความเร็วระดับ Sonic Boom Sonic Sonic ไปตรงนี้ยืนยิงฟรียืนยิงเขาฟรีแบบนี้ผมผมยอมไม่ได้ผมผมยอมไม่ได้
Rampage.
ผมยอมไม่ได้ผมชนอีกตัวหนึ่งผมชนไม่พัก
Killing spree.
ไม่สนลูกใครจังหวะนี้กระดูกกระเดี่ยวหักหมดละโอ้ยรถคันนี้มันโหดจริงๆเป็นนั่นนั่นนั่นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะวิ่งไปชุบเพื่อนหรือเปล่าวิ่งไปชุบเพื่อนหรือเปล่าอื้อหือชนเขากลางลำตัวกระแทกกับหินโสโครกมึงถอยกลับมาจังหวะนี้ถอยกลับไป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 ก่อนอือหือมาเลยปะทะปะทะปะทะโอ้โหความเร็วไม่มีความแรงไม่มีโดนไปห้าสิบเจ็ดยังได้อยู่
Killing spree.
เหยียบศพซ้ำอีกทีนึงแล้วบีบแต่แถวนี้ให้เจ็บใจ กันเล่นนิดหน่อย ไม่มีใครแล้วครับผมจังหวะนี้ ยัง <laughs> ยังวนหาอยู่เลยเหลืออีกสี่ตัวอีกสามตัว เราอาจจะต้องเอ่อ เทิร์นรถกันสักนิดหน่อยนะผม อืม ไปไหนดีไปไหนดีเขาเล่นกันอยู่ไหนอ่ะ เออนั่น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 แน่นั่นแน่ นั่นแน่ ตอนขับผ่านไม่ยิงบางอาจยิงข้างหลัง ออกมาโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเคเห็นแล้ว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 อืม อยู่ไหนเอ่ย แค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยออกมา โหซะดี <laughs> ฆ่าไปสิบตัวเลย แล้วคันนี้มันโหดร้ายจัด โหดร้ายทารุณเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ รู้สึกสนุกแล้วคอนเทนต์อย่างเงี้ยไม่ต้องหาปืนขับรถอย่างเดียวแล้วก็เจอแล้วครับผมจังหวะนี้ตัวสุดท้ายแล้ววิ่งเข้ามาปาดไปก่อนไม่โดนนะผมอันนี้เป็นการครูครูแบบให้เสียขวัญไม่รู้จะกระดกลิ้นทำไมแล้วกลับมาจังหวะนี้ พี่ดอมเรา ใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์กระเด็นไปไมล์ครึ่งครับผมจังหวะนี้ ถอยถอยไม่ได้ถอยไม่ได้มันช้ามันช้าเราเราต้องวนเราต้องวน เราต้องวน เราต้องวนแล้วเหมือนจะวิ่งพันข้าวเหนียวไปตรงนั้นพันข้าวเหนียวไปตรงนั้นหันกลับมายิงไม่ทันแล้วครับผมเก้าสิบเก้า damage แล้ว
Killing spree.
ชนะไปเลย อะไรครับเนี่ย เออ เออ แตกแตกแตกยิงอะไรยิงไม่โดนเหรอยิงนี่ยิงไม่โดนเหรอ ยิงนี่ยิงไม่โดนเหรอ ยิงนี่ยิงไม่โดนยิงนี่ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนก็แตกไปอืมขอยิงก่อนแป๊บนึงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีคนนะผมข้างหน้าข้างหน้ามีคนกำลังจะวิ่งเข้าบ้านมันวิ่งเข้าไปก่อนเราไปเอาไอ้ขาวก่อนไอ้ขาว เออ มันรู้ดีอ่ะ มันรู้ว่าเราจะชนมันอ่ะ มีกลางทุ่งยืนยืนยิงกันอยู่ไม่สนสี่สนแปดโอ้แล้วตรงนี้สองหนึ่งเพื่อนไม่ต้องห่วงเรามาช่วยแล้ว อืม เฮ้ยลุมเขาได้ไงอ่ะเอ็งลุมเขาได้ไงเอ็งลุมเขาได้ยังไงเอ็งลุมเขาได้ยังไง อู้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  อู้อู้อู้ อู้อย่าลุมอย่าไปลุมเขาอืมอย่าไปลุมเขาอู้แตกนะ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 ผมอ่ะผมเนี่ยแตกนะเลือดไม่มีด้วยนะ ต้องไปชนต้องชนหมอนั่นต้องชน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 ไอ้นี่ก่อนชนนี่ก่อน ไม่ให้มันชุบไม่ให้มันชุบ ไม่ให้มันชุบไม่ให้มันชุบอืมอืมสวยสวยสวยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราต้องไปหาเลือด
Double kill.
<laughs> เราต้องไปหาเลือด เราโคตรเปรี้ยวเลย เราจะแตกก็ได้ง่ายๆแล้วตรงนี้ใครมายืนอยู่ตรงนี้อีกคนนึง เอาแล้วไปชนกันไปไปไปยิงกันเองอีกเอากูอย่างมั่วตรงนี้ กูแล้วแตกไปอีกคนนึงครับผมตรงนี้ไม่รู้อะไรไม่รู้ใคร ลูกใครเป็นลูกใคร ลูกใครเป็นลูกใครไม่รู้แต่ผมมาจังหวะนี้ผมไม่ต้องมาย่อครับผมกระเด็นไป
Triple kill.
ในที่สุด วนมาใหม่นี่แหละเออถ้าวิ่งห่างรั้วอย่างนี้เองก็ ไปสู่สุคติ เออนั่นใคร ไอหมอนี่เป็นใคร มายืน เอาดิเอาด้วยอดอบของเนี่ย อืม วิ่งไปไหน อย่าวิ่งขึ้นบ้านนะโอเคโอเค ขอไอ้หมอนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาไปเอาชุดสวยรวยสกินตรงนั้น อ้าว ลุกขึ้นมายิงต่อ อีขับรถเหยียบแม่ง ตายไป อืม อืม เอ่มพ่อหนุ่มชุดแดงตรงนี้ว่ายังไง ว่ายังไงครับผมอืมแตกไปเลย โดนไอ้หมอนั่นมันตอดมันนิดนึงถึงกับสลบไปเลย เราเออขยับไปนิดนึงเออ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  วนอย่างนี้ต้องวนอย่างนี้ต้องวน ต้องวนกลับวนกลับแล้วปาดไปอื้อหือตรงนี้หลายคนมากยิงกันเองไหมยิงกันเองไหมไม่ยิงโอเคพวกเดียวกันจัดไปอย่างนั้นจัดไปอย่างนั้นจัดไปมัน มันวิ่งตามมันวิ่งตาม
Unstoppable!
อุ้ยมีคนตายมีคนตายด้วยฝีมือเรา แต่เราต้อง เราต้องไปหารถ เอาขับรถไม่ตายใครยิงใครได้ ใครไล่ยิงกูมาเมื่อกี้นี้ จำเสื้อมึงได้ จำเสื้อมึงได้ ฆ่ามึง ฆ่ามึง นี่
Rampage!
มึงไล่ยิงกู มึงไล่ยิงคนที่มีทางสู้คนที่มีอาวุธ ทำกันได้ลงคอไอ้พวกนี้นี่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 พวกพวกพวกเดียวกันเลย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 ผมไม่เอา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 น้องคนนี้ผมไม่เอามึงด้วย ผมไม่เอามึงด้วยผมจะไปเอาสองตัวนั้นไอ้สองตัวนั้น ไอ้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ ไอ้สองตัวนี้นี่ไอ้สองตัวนี้ไปก่อนเลยน้องเสื้อเหลือง สวัสดีมาทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ผมเราต้องวนอีกรอบตรงนี้เราต้องวนอีกรอบผมวนมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเป็นรถไต่ถังแล้วเองมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้แตกไปก่อนนะผมยังวันนี้แล้วตรงนั้นมีอะไร
Killing spree!
airdrop ไม่เอาไม่เอาเราอยากได้รถแบบ เอิ่ม ตรงนี้อ่ะตรงนั้นไม่มีตรงนั้นมีคนไปฮิวผมตรงนั้นมีคนกำลังมีคนไปฮิวกันกำลังมีคนไปฮิวกันด้วยใจแรงกล้าแต่ผมไม่ให้ครับผมจังหวะนี้ขัดขาไปก่อนขัดขาล้มไปก่อนแล้วเราวนกลับมาตรงนี้เหมือนจะมีฮิวเหมือนกันผมเห็นแวบๆผมเห็นเอาไม่ได้ฮิวนี่หว่า
Killing spree!
โอเคงั้นเราอ่าตกลงใครเพื่อนใครเนี่ย เองเป็นใครแล้วใครเพื่อนใครไอ้อีน้องนี่เพื่อนใครไอ้บ้านี่ใครเนี่ย ทำไมตรงนี้มันเยอะกันไปหมดเลย ขอเอาให้หนำใจหน่อยขอเอาให้หนำปาดปาด
Killing spree!
โฉบโฉบเขาเรียกโฉบโฉบกระชากหัวเอาไว้ขนลุกไปก่อนเอาไว้ขนตูดลุกไปก่อนวิ่งไปนั่นแล้วผมวิ่งไปนั่นสองตัวมันจะเพื่อนกันมันจะเพื่อนกันถ้าไม่ยิงกันอย่างนี้มันจะเพื่อนกันอย่างนี้ต้องปล่อยเหงาเอามันมันมันไม่ได้เพื่อนกัน มันไม่ได้เพื่อนกันมันไม่ได้เพื่อนกันแต่ผม ผมชนไม่โดน สเต็ปการขับรถแบบโคตรกาก มันขับยากอย่างนี้วะ วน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  วน วนวนแล้ว ชนแม่งเลย ไม่เป็นไรถ้างั้นปล่อยปล่อยปล่อยคนนี้ไปก่อนมันชนยากเดี๋ยวเราค่อยวนกลับมาตรงนี้มันวนยากนะคนคนที่เจ็บหนักโอ้โห มันมันลูดไปหมดเลยทำอย่างนั้นได้ยังไงเราจองนะบ้าบอนั่นนั่นไอหมอนี่ไอหมอนี่นานอยู่นานเกินไปแล้วอยู่นานเกินไปแล้วอยู่นานเกินไปแล้วไม่ตายด้วย
Killing spree!
บ้าบอ อึดอะไรขนาดนั้นนายใส่เกาะอะไรอะเกาะแปดเหรอ ทำไมไม่มีใครสนใจรถคันนี้เลยวะ ผมจะระเบิดแล้วเนี่ย เลิกยิงได้แล้ว เฮ้ยไม่ไม่ตายคุณผู้ชม มันอึดมากผมชนไปสองทีแล้ว ราวๆสองร้อยกว่าแล้วด้วย อืม เฮ้ย เกม อ๋อมันมันยืนพันสู้เหรอมึงพันสู้เหรอมึงพันสู้เหรอ
Killing spree!
ข้างบนนะผมข้างบนข้างบนกำลังใส่นวงอยู่เจ็ดแปดตัวตรงนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดตัวเจ็ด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 แปดตัวอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยนี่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  ขับไปขับไปอย่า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 เพิ่งพังตอนนี้รถของพ่ออย่าเพิ่งพังตอนนี้
Killing spree.
เราจะมากันไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ไมล์เลย กัดฟันทนกัดฟันยางกัดฟันยางกันอย่างนี้ชุดสวยมึงอ่ะ
Killing spree.
ไปไปกูคนขี้ฉาคนขี้ฉากูมันคนขี้ฉาไม่มีมีแต่ของฟรีมีแต่ของฟรี
Killing spree.
ไล่ชนแม่งหมดแมปอะไม่สนลูกใครหลานใครเอาไปทีละตัวสองตัวผมยังวันนี้วนกลับมาอีกรอบนึง
Killing spree.
เอิ่ม เหลือนายแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ เหลือแค่นายหรือเปล่าเนี่ย
Killing spree.
ฮะ อ้าวเหลือตัวเดียวนี่ อ้าวไอหมอนี่นี่ อืม
Killing spree.
อ้าว เป็นงั้นไป โอเคครับผมสำหรับวันนี้ในเกม Garena Free Fire ของเรา แล้วก็คอนเทนต์คนขี้เกียจก็ขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ไปดู final ก่อนนะครับกำลังติดเลยช่วงนี้ แล้วก็ อย่าลืมนะผมอย่าหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับผม ไปครับแยกย้ายครับผม